同学们好 สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่อง ต้าจื้อหลาน ต้าจื้อหลาน แปลว่า ธรรมชาติค่ะ เกื้อเหล่าชื่อตูให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ ต้า จื้อ หลาน ใจโฉยเปียนพูดอีกหนึ่งรอบค่ะ ต้า จื้อ หลาน แปลว่าธรรมชาติค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์เรื่อง ต้าจื้อหลานนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเสียงวรรณยุกต์และสระภาษาจีนกันค่ะ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนมีทั้งหมด สี่ เสียง เสียงที่หนึ่งเทียบเท่ากับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยคือเสียงสามัญ เสียงที่สองเทียบเท่ากับเสียงจัตวา เสียงที่สามเทียบเท่ากับเสียงเอก เสียงที่สี่เทียบเท่ากับเสียงโท และสุดท้ายนะคะ เสียงเบาเป็นการออกเสียงสั้น เบาครึ่งเสียง เรามาลองผันเสียงวรรณยุกต์กันค่ะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซื้อค่ะ อา อา เออ อา เสียงเบาค่ะ อา ใจช่วยอีกเปียนค่ะ พูดอีกหนึ่งรอบค่ะ อา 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 เสียงเบาให้ออก อา ต่อมาเรามาดูสระในภาษาจีนกันค่ะ สระในภาษาจีนมีทั้งหมด สามสิบหก ตัว แบ่งออกเป็นสระเดี่ยว หก ตัว สระผสม สามสิบ ตัว สระเดี่ยวมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ ตัวแรก อา เมื่อเทียบเท่ากับสระในภาษาไทยนะคะ เท่ากับสระอาค่ะ ตัวที่สอง โอ เทียบเท่ากับสระโอ หรือว่าสระอค่ะ ตัวที่สาม เออ เทียบเท่ากับสระเออค่ะ ตัวที่สี่ อี เทียบเท่ากับสระอี หรือว่าสระอือค่ะ ตัวที่ห้า อู เทียบเท่ากับสระอูค่ะ และสุดท้ายนะคะ สระนี้จะไม่มีอยู่ในสระภาษาไทยนะคะ นั่นก็คือสระ อี เกิดจากอูกับอีรวมกันนะคะ เป็นสระ อี ต่อมาเรามาดูสระผสมกันค่ะ มีทั้งหมด สามสิบ ตัว วันนี้นะคะเราซื้อนำมาให้นักเรียนเรียนทั้งหมด เจ็ด ตัวเท่านั้นค่ะ ที่เราจะเจอกันในบทเรียนตาจื่อหลานนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซื้อค่ะ ตัวแรก เอา ตัวที่สอง อัว และตัวถัดไปนะคะ จนถึงตัวสุดท้ายจะไม่สามารถเทียบกับสระในภาษาไทยได้ค่ะ ตัวที่สามอ่านออกเสียงว่า อึน ตัวที่สี่ เอียน ตัวที่ห้า อิง ตัวที่หก อึง ตัวที่เจ็ด เอียง เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเข้าใจเสียงวรรณยุกต์และสระในภาษาจีนมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปเรียนคำศัพท์ในเรื่องของต้าจื่อหลานกันเลยค่ะ เชิงสือ คำศัพท์ คำที่หนึ่ง หยิน หยิน ให้นักเรียนสะกดตามเหล่าซื้อค่ะ ยี อิน เสียงที่สอง อ่านออกเสียงว่า ยิน แปลว่าเมฆค่ะ คำที่สอง เทียน เทียน ให้นักเรียนสะกดตามเหล่าซื้อค่ะ เธอ เอียน เสียงที่หนึ่ง อ่านออกเสียงว่า เทียน แปลว่าท้องฟ้าค่ะ คำที่สาม เฉา เฉา ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ ชื่อ เอา เสียงที่สาม อ่านออกเสียงว่า เฉา แปลว่าหญ้าค่ะ คำที่สี่ ชู่ ชู่ ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ ชื่อ อู เสียงที่สี่ อ่านออกเสียงว่า ชู่ แปลว่าต้นไม้ค่ะ คำที่ห้า ฮัว ฮัว ให้นักเรียนสะกดตามเหล่าซือค่ะ เฮอ อัว เสียงที่หนึ่ง อ่านออกเสียงว่า ฮัว แปลว่าดอกไม้ค่ะ คำที่หก หนิงเหมิง หนิงเหมิง ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ เนอ อิง เสียงที่สอง อ่านว่า หนิง มัว เอิง เสียงที่สองอ่านว่า เหมิง อ่านรวมกันค่ะ นิ้ง เหมิง แปลว่ามะนาว คำที่เจ็ด เย่จือ เย่จือ ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ ยี เออ เสียงที่หนึ่ง อ่านว่า เย จือ อือ เสียงที่หนึ่ง อ่านว่า จือ อ่านรวมกันค่ะ เยจือ แปลว่าน้ำมะพร้าว คำที่แปด เกา เกา ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ เก เอา เสียงที่หนึ่งอ่านออกเสียงว่า เกา แปลว่าสูงค่ะ คำที่เก้า เซียง เซียง ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ ซี เอียง เสียงที่หนึ่งอ่านว่า เซียง แปลว่าหอมค่ะ คำที่สิบ เถียน เถียน ให้นักเรียนสะกดตามค่ะ ทือ เอียน เสียงที่สองอ่านออกเสียงว่า เถียน แปลว่าหวานค่ะ ทดสอบความจำหลังจากที่เราได้เรียนคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบแปด และในหนังสือหน้าที่ สามสิบสาม เราไปทดสอบความจำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ คำสั่งอ่านคำศัพท์แล้วเลือกรูปภาพให้ถูกต้อง ให้นักเรียนกากบาททับจุดในข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่ง หยิน หยิน เฉลยค่ะ หยิน แปลว่าก้อนเมฆ ข้อที่สอง เฉา เฉา เฉลยค่ะ เฉา แปลว่าหญ้าค่ะ ข้อสาม ชู่ ชู่ เฉลยค่ะ ชู่ แปลว่าต้นไม้ค่ะ ข้อสี่ ฮัว ฮัว เฉลยค่ะ ฮัว แปลว่าดอกไม้ค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในหนังสือหน้าที่ สามสิบสาม คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับพินอินนะคะ เพื่อประกอบเป็นคำศัพท์ให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง มะนาวในภาษาจีนพูดว่าหนิงเหมิง หนิงเหมิง ให้นักเรียนเริ่มเรียงลำดับพินอินเลยค่ะ เฉลยนะคะ เน อิง เสียงที่สอง หนิง มัว อืง เหมิง อ่านรวมกันค่ะ หนิงเหมิง แปลว่ามะนาว เขินปั้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะ ข้อสอง น้ำมะพร้าว ในภาษาจีนพูดว่า เย่จือ เย่จือ ให้นักเรียนเริ่มเรียงลำดับพินอินเลยค่ะ เฉลยนะคะ ยี อือ เสียงที่หนึ่ง ยี จือ อือ เสียงที่หนึ่ง จือ อ่านรวมกันค่ะ เย่จือ แปลว่าน้ำมะพร้าว เขินปั้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะ ข้อสาม หอม ในภาษาจีนพูดว่า เซียง เซียง ให้นักเรียนเริ่มเรียงลำดับพินอินเลยค่ะ เฉลยนะคะ ซี เอียง เสียงที่หนึ่ง เซียง แปลว่าหอมค่ะ เขินปั้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เซียเคอร์แล้วพบกันใหม่ ใจเจียนค่ะ